บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้องจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่พระสัญญากำกับด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก พี่น้องสิ่งหนึ่งนะคะถ้าอยากมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกนะคะไม่ต้องไปกินยาโดปไม่ต้องไปกินวิตามินหรืออาหารเสริม เพื่อทำให้ตัวเองอายุยืนยาวนะคะถ้าพี่น้องเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าในข้อแรกที่พระองค์บอกว่าถ้าเราอยากไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนะคะสิ่งแรกก็คือให้เราให้เกียรติพ่อแม่ของเรานะคะ จริงๆแล้วเราขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ในประเทศไทยของเราเนี่ย เราให้เกียรติพ่อแม่นะคะพ่อแม่สถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นการปลูกฝังสิ่งที่ดีมานะคะถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะความคิดเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะลูกๆไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจพ่อแม่ต่อไปแน่นอนมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่ พระคัมภีร์พูดถึงนะคะคือเป็นยุคที่จริยธรรมอะไรสิ่งดีๆเหล่านี้มันเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆนะคะพี่น้องข้าพเจ้าเห็นคลิปหนึ่งนะคะที่เด็กวัยรุ่นนะคะออกมาแล้วก็บอกว่า เราไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพ่อแม่อีกแล้วเพราะว่า พ่อแม่เราไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณของพ่อแม่การที่พ่อแม่ให้เราเกิดมาเพราะว่าพวกเขาเลือกเองที่จะให้เราเกิดมาเพราะฉะนั้นว่าไม่ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณกันโอ้พี่น้อง มารซาตานกำลังทำอะไรในโลกนี้นะคะมันกำลังยุแย่ปั่นและบิดเบือนสิ่งที่ดีต่างๆนะคะทำให้คนยุคใหม่ไม่ได้สนใจสถาบันครอบครัวนะคะคนในยุคนี้เอาตัวเองเป็นหลักขอให้ฉันรอดก่อนโดยที่ไม่สนใจใครเลยนะเพราะว่าในยุคสุดท้ายนี้เป็นยุคที่ผู้คนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ความสะดวกสบายแล้วก็เงินทองนะคะเพราะฉะนั้น การที่จะ สอนใครบางคนให้ยกย่องให้เกียรติพ่อแม่จึงสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายอีกต่อไปนะคะแม้แต่ในสังคมของเมืองนอกนะคะก็คือ เวลาที่พ่อแม่แก่แล้วเนี่ยพวกเขาไม่สามารถดูแลได้อีกเขาก็จะส่งไปอยู่ที่อื่นนะคะซึ่ง นึกถึงว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่เวลาเราเลี้ยงลูกแล้ว เราดูแลมาเป็นอย่างดียอมอดทนเสียสละนะคะคนที่เป็นพ่อแม่นะคะข้าพเจ้านับถือใจมากเพราะว่าเป็นคนที่เสียสละตัวเองเพื่อลูกนะคะแต่นั่นคือ เป็นความสุขที่พ่อแม่ได้ทำแบบนั้นนะที่จะเห็นลูกมีความสุขที่จะเห็นลูกได้รับสิ่งที่ดีแม้แต่ตัวเองจะต้องเสียสละอย่างมากนะนี่คือสัญชาตญาณคือธรรมชาติที่พระเจ้าได้สร้างมาในมนุษย์นะคะแต่มารซาตานในยุคนี้ได้พยายามบิดเบือนหลายอย่างแม้กระทั่งพ่อแม่ในยุคนี้ก็อาจจะไม่ได้สนใจลูกอีกต่อไปแต่กำลังทำให้ลูกเนี่ยสานความฝันของตัวเองนะก็คือ พ่อแม่บางคนตอนเด็กอาจจะเรียนไม่เก่ง แล้วพอมีลูกก็อยากจะให้ลูกเป็นนั่นเป็นนี่นะคะก็เลยกลายเป็นว่าบังคับลูกเกินไป จนเด็กบางคนทำให้พ่อแม่ผิดหวังก็ฆ่าตัวเองนะเพราะว่าไม่สามารถทำให้พ่อแม่นั้นมีความภาคภูมิใจได้นะแต่นี่เป็นความสัมพันธ์ที่บิดเบือนในยุคสุดท้ายนี้นะแต่ความสัมพันธ์ที่พระเจ้า สอนเราในพระวจนะนะคะก็คือพระเจ้าให้เราที่เป็นลูกดูแลแล้วก็ให้เกียรติบิดามารดาคำว่าให้เกียรติบิดามารดาไม่เพียงแค่ คือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็ไม่ได้ทำอะไรให้พ่อแม่เสียใจแค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะการให้เกียรติพ่อแม่ แม้กระทั่งคำพูดของเรานะคำพูดของเราเราพูดให้พ่อแม่เสียใจไหมนะคะเมื่อเรามีอะไรเราแบ่งปันให้พ่อแม่ไหมนะถ้าเราอยู่ห่างไกลพ่อแม่เราอาจจะไม่มีเวลาเลยแต่เราได้โทรหาพ่อแม่หรือแสดงความใส่ใจบ้างไหมนะพ่อแม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากจากลูกนะแต่ บางครั้งพ่อแม่ขอแค่ต้องการเวลานิดหน่อยแค่นั้นเองนะบางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยแต่พ่อแม่ฉันเนี่ยเรียกร้องมากมากมายนะคะ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้เราให้เกียรติบิดามารดาที่สมควรที่จะได้รับเกียรติแค่นั้นนะแต่พระองค์หมายถึงให้เกียรติบิดามารดาทุกแบบทุกประเภทถึงแม้บางคนจะมีความบาดเจ็บหรือความขมขื่นที่มาจากพ่อแม่ตั้งแต่วัยเด็กเพราะว่าพ่อแม่ไม่รักอาจจะเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่ได้ไม่ได้อยากให้เกิดนะแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่ให้เกียรติบิดามารดาเพราะว่าการที่เราทำเช่นนี้เราไม่ได้ทำเพื่อพ่อแม่เท่านั้นนะคะแต่เราทำเพื่อตัวเองด้วยนะเพื่อพระเจ้าสามารถอวยพรเราได้เราทำเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้าด้วยนะเพราะนั้นการให้เกียรติบิดามารดานะคะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าอะไรเลยเพราะว่าพระเจ้า เป็นพระบิดาของเรานะพระเจ้ารักเราพระเจ้าเป็นพระบิดาถ้าเราไม่สามารถให้เกียรติพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์ได้แล้วเราจะให้เกียรติพระบิดาซึ่งตาของเรามองไม่เห็นได้ยังไงนะคะถ้าพี่น้องมีบาดแผลมีความขมขื่นกับพ่อแม่อธิษฐานนะคะยกเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปอย่าให้มันเป็นบาดแผลอย่าให้มันเป็นกำแพงที่ขวางกั้นซึ่งทำให้เรารักพ่อแม่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการให้เกียรติบิดามารดาก็คือทำสิ่งที่พวกท่านมีความสุขนะคะบางคนอาจจะบอกว่าพ่อแม่เรียกร้องเงินเดือนของเราแค่ สองหมื่น แต่พ่อแม่จะต้องใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน เราไม่สามารถดูแลท่านได้นะคะ สิ่งนี้ก็คือเราสามารถทำในส่วนที่เราทำได้นะคะพระเจ้าเข้าใจบางครั้งเงินก็ไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่าเราให้เกียรติบิดามารดานะเพราะว่าอาจจะมีคนที่รวยมากนะคะแต่ใช้เงินในการเลี้ยงดูพ่อแม่แต่ไม่เคยเข้าไปให้พ่อแม่เห็นหน้าเลยไม่มีเวลาให้เลยนะอย่างนั้นก็ไม่ใช่การให้เกียรติที่สมบูรณ์นะคะเพราะนั้นเราทุกคนมีวิจารณญาณนะเรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนที่พ่อแม่สิ่งใดที่เราต้องการให้ลูกของเราทำกับเรานะคะสิ่งนั้นแหละเราก็ควรทำกับพ่อแม่ของเรานะเพราะว่าพ่อแม่ของเรา เราไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะคะมีแค่ อย่างละคนบนโลกนี้เท่านั้นนะคะแล้วเมื่อเราทำดีต่อพ่อแม่ของเรานะคะพระพรนั้นพี่น้องมันจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ในชีวิตของข้าพเจ้า เห็นคนที่ดูแลพ่อแม่นะคะรักพ่อแม่ ไม่เคยเห็นมีคนไหนที่ตกอับเลยนะคะทุกคนเนี่ยล้วนได้รับพระพรทั้งสิ้น บางครั้งเราแสวงหาพระพร จากมากมายทั่วโลกพี่น้องพระพรที่สำคัญคือมาจากพ่อแม่ของเราเองนะคะแต่ข้าพเจ้าเห็นบางคนที่ก็เป็นแบบอย่างนะคะคือดูแลพระในบ้านก่อนคือหมายถึงพ่อแม่ดูแลคนในบ้านก่อนนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะพระพรดีที่สุดคือพระพรที่มาจากพ่อแม่ของเราเองพี่น้องนะคะพระพรที่มาจากพ่อแม่คือพระพรที่มาจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีแล้วพระพรนั้นน่ะมันยิ่งใหญ่แล้วมันสามารถ ทำลายคำสาปแช่งได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องก่อนที่เรา จะออกไปรับใช้พระเจ้าก่อนที่เราจะพยายามดีหรือสร้างบำเหน็จกับคนอื่นพี่น้องหันกลับมาดูคนในบ้านของเราก่อนนะว่าพ่อแม่ของเราเราใส่ใจพวกท่านเพียงพอหรือยังนะเราทำให้ท่านมีความสุขพอหรือยังนะ แล้วค่อย เดินหน้าไปทางอื่นนะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยที่เราสามารถจะรับใช้พระเจ้าหรือทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้นั่นก็คือการที่เราดูแลพ่อแม่ให้เกียรติท่านนะคะในทุกๆทางที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดของเราที่จะไม่พูดจาให้พ่อแม่เสียใจนะคะข้าพเจ้ารู้ว่าพ่อแม่บางคนก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่เราจะไม่ดีต่อท่านนะเพราะว่าการให้เกียรติก็คือการให้เกียรติในแบบที่ท่านเป็นนะคะ เมื่อเราทำส่วนของเราพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์บางครั้ง พ่อแม่อาจจะรอให้เราทำดีแล้วยกย่องให้เกียรติท่านก่อนก็ได้นะแล้วถ้าเราทำดีให้เกียรติแล้วพ่อแม่ก็จะเปลี่ยนเองนะสิ่งนี้ข้าพเจ้าก็เคยเห็นมาก่อนนะบางคนเนี่ยมีความเจ็บปวดกับพ่อแม่มากคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเพราะฉะนั้นก็ไม่ให้เกียรติแม่อะไรแต่เมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเขาเขากลับไปทำดีกับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่นั้นเปลี่ยนนะคะเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องมารมันก็ไม่มีช่องที่จะโจมตีหรือบิดเบือนได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทำหน้าที่ในส่วนของเราก่อนนะคะแล้วสิ่งที่เราหว่านออกไปเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลที่ดีนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ